สวัสดีครับวันนี้รถมารีวิวนะครับคันนี้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus ปี สองพันสิบแปด นะครับรถเจ้าของมือแรกออกป้ายแดงนะครับมาผมพาชมรอบๆรถก่อนนะครับคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับรถสวยกิ๊บเลย น็อตรถเดิมทั้งคันนะครับยางมิชลินนะครับคู่หน้า ดอกหนาๆเลยนะครับ คู่หลังเป็น เอ็กซ์ ซี ดี นะครับ กระทะผ่ามีให้แล้วนะฮะ รั้วแซมเลสสับท้ายครบหมดนะครับ ชุดแหนบจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะชุดใหญ่นะครับพร้อมใช้งานเลยฮะ ยางอะไหล่ครบหมดนะครับยังมีปุ่มยางอยู่เลยนะครับ โช้คไขว้สี่ต้นเชสซีสวยกิ๊บครับ พร้อมใช้งานได้เลย สับท้ายครบหมด ลอนกระบะสวยกิ๊บครับ คันนี้ ดามกระบะมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะใครที่ ต้องการเอาไปทำงานใช้งานต่อได้เลยครับ สวยกิ๊บ เชสซีสวยกิ๊บเลยนะฮะ มาผมพาชมภายในกัน ภายในคันนี้ สองจุดสี่ J Plus นะครับจะเป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกครบหมดนะครับกระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าด้วยนะฮะกุญแจรีโมทนะครับ คันนี้เป็นเบาะหนังเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ภายในสวยเดิมเลยครับ น็อตรถเดิมไม่เคยไขนะฮะ ตะเข็บเดิมโรงงานทั้งคันนะครับเม็ดอาร์คเดิมสวยคม น็อตแก้มเดิมนะฮะ ไม่เคยไข ภาษีผมต่อให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ ปีหกเก้าครับ ภายในสวยเดิมเลยนะฮะ น็อตรถเดิมไม่เคยไขนะครับ เม็ดอาร์ค เดิมโรงงานนะครับทุกจุด เบาะหนังก็เดิมๆครับไม่มีขาดนะครับเบาะไม่เคยซ่อมไม่เคยขาดเบาะเป็นเดิมโรงงานนะฮะ แอร์แบ็กสามใบนะครับ มาเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกัน แอร์เย็นฉ่ำนะฮะ กระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้หมดนะครับ ปรับมองข้างไฟฟ้านะฮะ ทั้งซ้ายและขวาเลย ทางขวาเป็นวันทัช นะฮะ วิทยุใช้งานได้ครบนะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ ไฟพามาอยู่ตรงนี้ นะครับผมโอเคแต่ปิดครบหมดนะฮะมา พาฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเครื่องยนต์ของ สองจุดสี่ นะครับ เครื่องเงียบเดินเรียบเลย แอล อาร์ อยู่ครบนะครับน็อตรถเดิม หม้อน้ำเดิม โตโยต้า ตรงตะเข็บเดิมหมดนะครับ น็อตไม่เคยไขนะฮะ ฝากระโปรงแท้โตโยต้านะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมด เดี๋ยวผมพาฟังเสียงเครื่องกัน เครื่องดีไม่มีไอฮะ ท่านใดที่หาอยู่นะครับก็เรียนเชิญมาที่ร้านประมวลออโต้ทับสแกนะครับอยู่ติดเพชรเกษมฝั่งขาลงใต้นะครับพิมพ์ Google Map ประมวลออโต้ทับสแกหรือสนใจติดต่อโทร ศูนย์ หก ห้า หก เก้า เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด แปด นะครับขอบคุณมากครับ